แกดูสิ แกดูสิ ทำไมแกไม่ดู
ไม่มีอารมณ์อ่ะ
โว้ย เป็นอะไรดูทำหน้ายังกับตูดหมาน่าเกลียด
ตอนหนูเครียดนะพี่
เครียดอะไร มีเรื่องอะไรต้องเครียด มีพี่สาวก็สวย หน้าตาก็ดี หุ่นก็เช้งกระเดะกระเดะกระเดะเครียดทำไมจ๊ะ
ไม่รู้เครียดงานแต่งไงไม่รู้
เบื่อ อ่ะว่ามาว่ามาเครียดเรื่องอะไรพูดมาเร็ว
ก็ที่มหาลัยอ่ะเขาจะมีปาร์ตี้แต่มันต้องแต่งสไตล์เกาหลีอะพี่ชุดก็เกาหลีหน้าก็เกาหลียังต้องเต้นเกาหลีอีกหนูไม่ได้เลยสักอย่างเลยอ่ะ
ๆอืม มาถามถูกที่แล้วจ้า เรื่องของเกาหลีเนี่ย ต้องพี่เท่านั้นคนเดียวที่ทั้งเกาหลีเกาเหลารู้ทุกเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเพิ่งได้เครื่องสำอางเซตใหม่มา ฉันจะเนรมิตเธอให้เป็นเกาหลีตั้งแต่หัวจรดเท้าแป๊บหนึ่ง นี่เลยค่ะ คุณพี่เพิ่งได้เซตมาใหม่จาก Bisous Bisous ดูสิแค่แพ็กเกจอะก็น่ารักกิ๊กเก๋สไตล์เกาหลีซะแล้ว นี่นะนี่เลยเริ่ม
ฉันเพิ่งไปเหมามาเรียบเลยจ้า เนี่ยสั่งจากเว็บไซต์นะ โคโค บ็อกซ์เนี่ยแหละเคยเห็นไหมเออ ดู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 ครบตั้งแต่หน้าอายไลเนอร์ปากทุกอย่างเรียบเกาหลีนะจ๊ะ
คุณพี่ขอแนะนำเคล็ดลับที่ทำให้หน้าหนูเนี่ยดูเนียนใสแล้วก็แต่งเป็นธรรมชาติแบบแต่งแล้วเหมือนไม่แต่งอะลูก นี่เลยแป้ง Love Blossom นะจ๊ะ Brightening Foundation Powder นะแหมชื่อมันยาวก็ของเขาดีจริงๆ นี่นะมากับพับเก๋ไก๋นี่นะจ๊ะเออลองแบบนี่การลองแป้งว่าสีเดียวกับหน้าหรือเปล่า ลองบริเวณนี่แถวนี้นะลูก เป็นไงเป็นไงฉันที่ส่องกระจกดูเห็นไหมดูกลืนไปกับหน้าหนูเลยนะ
โอ้ย
อ่ะ พอได้ใบหน้าที่เรียบสวยใสแล้วใช่ไหม นี่จ้ะ เติมความเป็นเกาหลีด้วยนี่เลย Dear Daisy Beauty Kit ที่มาพร้อมกันทั้งเซตนะ มีทั้งอาย ทั้งแก้ม แล้วก็ทั้งปากด้วย เป็นไง นี่เลย
ครบเซต
นี่เห็นไหมนี่นะ นอกจากจะต้องเป็นหน้าที่เรียบเนียนแล้วเนี่ย พวงแก้มจะต้องมีความชมพูระเรื่อนิดนึง นี่ใช้พาเลตอันนี้นะจ๊ะ แล้วต่อด้วยนี่เลย ลิปสีชมพู ให้ดูอวบอิ่ม หรือไม่งั้นนะ ทาทับอีกทีหนึ่งจ้ะ ด้วยอันนี้เลยนะจ๊ะ เพื่อความ glossy มากยิ่งขึ้นจะดูชุ่มชื้น พอเสร็จใช่ไหม หน้าเรียบเนียน พวงปากชมพู พวงแก้มชมพูแล้วเนี่ย เติมความคมโตนะจ๊ะ กลมโตของดวงตา ที่ตาแบบแมวเหมียวอะอืมแมวเหมียวเนี้ย นี่เลยอายไลเนอร์ค่ะลูก นี่นะคะ เทคนิคการเขียนอายไลเนอร์แบบสาวเกาหลีเนี่ยเขาก็ต้องยกหางตาขึ้นมานิดนึง เป็นตาแมวเหมียว
ชี้ชี้
เออ แค่นี้แล้วเธอ เธอไปทำอะไรก็เป็นแบบ เฮ้ยออป้าลาบูจีอ่ะ อันยองหล่อ นี่แล้วพี่เดี๋ยวขอ step สอน step นี่เลย พี่เพิ่งดูมาวันนี้ YouTube เพิ่งลง นี่เลย ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันวันอะดูดีขึ้นมาฉับพลันยิ่งกว่าหนังยิ่งกว่าละคร เกาหลีของก็เลยดีไง หน้าเขาทำมาจากเกาหลีหมดเลย โอ้ ถามสิดูดีขึ้นมาทันที
ขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันควัน